Go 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 Smart Heart Go คนสวยฟันดีเคี้ยวเพลิน every day ไฟเบอร์ที่มีดีต่อใจ oh yeah ขับถ่ายดีกลิ่นไม่มีสดใสทุกวัน
สวัสดีค่ะ Joyjee Loveberry ค่ะ วันนี้กลับมาตามเสียงเรียกร้องของทุกคนนะ ไม่ได้กลับมาทำคลิปนานมากๆ วันนี้ก็จะตามคลิปเลยนะว่าเลี้ยงกระต่ายยังไงให้อายุยืน เริ่ม ปีนี้น้องทีทีคูเป้อายุ 5 ขวบกว่ากันแล้ว ยังร่าเริงแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วยเลยมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย
อะ
เราอ่ะจะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะ เพราะกระต่ายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก็บอาการค่อนข้างเก่งโดยเฉพาะเวลาที่ป่วยเนี่ยการแสดงออกเล็กๆน้อยๆหรือความผิดปกติ
โดยเฉ
เช่นการกินอาหารน้อยลงไม่ถ่ายหรือว่าอึเหลว
การที่เขา
มีน้ำมูก คางเปียกไม่ร่าเริง ซึมหรือว่านั่งท่ากกไข่ หรือว่าทำในสิ่งที่แปลกๆไปกว่าทุกวัน อันเนี้ยก็จะบ่งบอกได้เลยนะถึงความผิดปกติของน้อง เราจะต้องใส่ใจเขาพอสมควรเลย
งั่มงั่มงั่ม Smart Heart Go
ข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่องอาหารเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จอยให้ความสำคัญมาก เพราะอาหารเนี่ยจะต้องอร่อยถูกปากช่วยรับฟันแล้วก็มีคุณค่าอาหารที่ครบซึ่งตัวที่จอยเลือกให้เขาหม่ำมาจนถึงทุกวันนี้ก็ตัวเดิมเลยค่ะ
อ้วน
ที่จอยเคยพูดไปคลิปก่อนๆนั่นก็คือ SmartHeartGold Select Muesli สูตรกระต่ายโต ตัวนี้เขามีไฟเบอร์สูงช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายเม็ดกำลังดีช่วยในการรับฟันแล้วก็ดูแลเหงือกของน้องเขายังมีสารอาหารที่น้องกระต่ายต้องการครบถ้วนเลยเฉพาะส่วนผสมหญ้าที่สำคัญอย่างหญ้าทิโมธีอัลฟาฟาแล้วก็แพงโกล่าช่วยเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็ที่สังเกตได้เลยนะน้องกินตัวนี้แล้วอึไม่ค่อยเป็นพวงองุ่นแล้วก็อึไม่ค่อยเหม็นเป็นแบรนด์ไทยที่ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ราคาน่ารักมากและให้ดูขนน้องก็คือฟูนุ่มเงาสวยมากๆอย่าลืมนะทุกคนมีติดยาแห้งไว้ที่กรงน้องตลอดด้วยนะ
โต แถม เลยนะ ช่วย อะ แล้ว
รักนะกระต่ายรู้ กินแล้วสุขภาพดีดี
ข้อ3เนี่ยบ้านน้องต้องสะอาดอย่างจอยทำความสะอาดกรงแล้วก็คอกของเขาค่อนข้างบ่อยเลยแทบทุกอาทิตย์เลยโดยเฉพาะห้องน้ำของน้องเพราะถ้าปล่อยให้สกปรกเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อและทำให้น้องติดเชื้อแล้วก็ป่วยได้ง่าย
คือ
ใจทุกวัน
และข้อ4เนี่ยคือการหวีขนน้องเป็นประจำกระต่ายจอยว่าผัดขนค่อนข้างบ่อยนะการหวีขนแล้วก็การเคลียร์สังกะตังให้น้องอาจจะทำให้น้องรู้สึกสบายตัวไม่มีปัญหาการเลียขนและทำให้มีปัญหาระบบขับถ่ายยังช่วยสานสัมพันธ์ของเรากับน้องให้ใกล้ชิดกันด้วย
กระต่าย และ แถม
Smart Heart Go คนสวยเป็นดี
ข้อ 5 ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือการไม่ทำอะไรให้น้องกระต่ายเครียด เพราะเอาจริงๆกระต่ายบางตัวเนี่ยมีความกลัวที่ไม่เท่ากันนะ บางตัวกลัวเสียง บางตัวไม่ชอบให้นอนหงาย บางตัวไม่ชอบให้โดนน้ำหรือว่าไม่ชอบสัตว์อื่น เราก็ต้องพยายามไม่ทำอะไรที่อาจจะทำให้น้องเกิดความเครียดได้ ซึ่งมันก็จะวนกลับไปที่ข้อ1อีกนั่นก็คือการหมั่นสังเกตน้องกระต่ายใส่ใจไว้ดีที่สุดค่ะ
งั่มงั่มงั่ม Smart Go
แค่นี้น้องกระต่ายก็จะมีสุขภาพดี happy และอยู่กับเราไปนานๆแล้ว อย่าลืมนะทุกคนเรื่องอาหารของน้องเนี่ยสำคัญมาก จริงๆ ใครที่กำลังมองหาอาหารน้องคุณภาพดีๆ ก็แนะนำ SmartHeartGold Select Muesli ถุงนี้เลย น้องชอบแถมคุณภาพดีราคาน่ารัก เดี๋ยวจอยแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมนะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย
เคี้ยวเพลิน every day ไฟเบอร์ที่มีดีต่อใจ oh yeah ขับถ่ายดีกลิ่นไม่มี สดใสทุกวัน